แขกรับเชิญของเราครับวันนี้ครับ TRINITY ครับ
สวัสดีครับ
สุดยอด
ครับสวัสดีครับ
แต่ว่าเราขาดไปหนึ่งเพราะว่าคนนั้นเขาติดคอนเสิร์ต
ใช่ครับตอนติด
อ๋อ
ใช่ไหม
คอนเสิร์ตกามีครับผม
พี่เคยเจอแบบพวกเด็กที่มาแล้วไม่ฟังอะไรแบบพวกเราไหมครับ
ก็พวกมึงเนี่ยแหละครับก็พวกมึงเนี่ยแหละครับ
ก็มีพวกมึงนี่แหละ
คนแรกที่รู้เรื่องดาวนั่นชื่ออะไรฮะ
ฮะ
คนแรกเลยที่แบบเรียนรู้เรื่องดาราศาสตร์เรื่องจดบันทึกการดาราศาสตร์
ดาวขมินดาวขมิน
อ๋อดาวขับมินใช่เพราะเขาตลกดีเขาชอบออกช่อง 7
ใช่ใช่ใช่ ในนี้นี่คือผมบอกได้เลยว่าคือสิ่งที่จะพาพวกเราไปที่ดาวต่างๆได้
เฮ้ย
มันคืออะไร
กาวมั้งไอ้เหี้ยกาวมั้งไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยส่งอะไรอะโยง
ไอสัตว์อันนั้นดมอันนั้นดมอันนั้นดม3
ก็หนังสือไง
2 1ไปครับนับหนึ่งคนหนึ่งนับหนึ่งคนหนึ่งแจ็คกี้ ไปที่เป้าหมายแล้วเราไปที่เป้าหมายโดดไปถึงที่เป้าหมายหยิบธงหยิบธงมึงหยิบธงด้วยเยี่ยมหยิบธงด้วยมึงหยิบธงด้วยอย่าบอกว่าให้ไปเล่นเครื่องเล่นนะ
เฮ้ย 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 ไม่ถึงไม่ถึง เอาแล้ว
ไจโรสโคป
ไอ้เครื่องคนแพ้ต้องมาเล่นเหรอ
ไอ้หมุนหมุนนะพี่ ใช
หมุนค่ะแล้วก็เขาจำกัดน้ำหนักด้วย
่
อ้าว
อุ้ย แล้วปอเช่ตัวเล็กสุดกูบอกเลย
แล้วกูหันไปมอง อุ้ย ว้าย ไม่ใช่มองไว้มองตรงไว้
เอาเลยเหรอไม่มีปีไม่มีขุยเลยเหรอ
โอ้ย เอาจบวะ
รีวิวหน่อยค่ะ
หนุกป่ะหนุกป่ะ
ผมเห็นพี่สามคนตอนเนี้ย
อ้าวไม่รู้คุยอะไรกันแล้วแบบ ชีวิตมันผ่านมานี่คุยกันมาตลอดเอ้ยโอ๊ตทรงผมเป็นไงมั่ง
ใช่ ผมเป็นคนตัดผมสั้นตลอดผมเป็นคนไม่ชอบผมยาว
อู้ล่ะ ทำไมอ่ะ
เพราะผมยาวขนาดไหนก็มัดใจเธอไม่ได้หรอก
มาใจได้เชื่อกูคนนี้อยู่กับมึงนานเลย เป็นปีแล้วมั้ง
<laughs> นิ้วอะไรนิ้วอะไรขอดูหน่อย
นิ้วชี้
ชมมันว่าเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริง
เพื่อนรักเพื่อนรักกัน
โอเค
ๆนี่เพิ่งผ่านงานทอล์กโชว์อุ่นมา
ใช
อุนเนอร์แมน
่
โหไม่น่าเชื่อคนเต็มล้นออกไปแบบจากสยามอะล้นไปถึงเซ็นทรัลเวิลด์เลยอะล้นคน
โอ้โหมาดูไอ้อุ่นเหรอ
ไอ้เขามาดูพี่เบิร์ด งาน
สิ่งที่จะถามเนี่ยทรงผมไอ้อุ่นนี่ใครทำอ่ะ
ครับ ไอ้อุ่นเนี่ยทรงผมมันได้นะแต่สีผมมันไม่ได้เลย
ว้าย
เอ้ยแต่มีคนที่สีผมคือสวยสุดๆเลย
จริงๆตั้งจะทักตั้งแต่ EP แรกแล้วว่าเฮ้ยพนมสีผมเองเนี่ยมันแชลมแช่มชื่นหัวใจเหลือเกิน
อืม
คนลุกนะตอนเปิดประตูรถตู้ลงมากู
เฮ้ย
จริง
แต่พี่โอ๊ตเคยทำเหมือนกัน
ก่อนจะแจ็คกี้ต้องบอกว่าต้องมีพี่คนนี้เข้ามาก่อนนี่
เอาพูดจริงๆนะถ้าหลุดจากแจ็คกี้ก็คือโอตี้เท่านั้น ผมเคยทำสีชมพูของเขาของแท้ของดีของเดิมเจ้าเดียวครับโลแลนด์พิกเซล
สุดๆสวยมาก
ของกูสุดๆ
แต่ตอนนั้นทำสีเป็นไงสีชัดไหมคะพี่โอ๊ต
ชัดมาก
คือตอนนั้นสีไอโอ๊ตแม่งสดจนแบบกูอยากโดดต่อยเลยโอ้ยสดโอ้มึงสดนะมึงสดจริงๆ
สดเกิน
ไม่ใช่ สีสดกูไม่ได้หมายถึงว่ากูสดขนาดนั้นมันสดแค่สีไอ้บ้าเอ้ยพี่ป๊อปเคยทำสีผมปะ
อ๋อ ก็สีมันสด ไม่เคยเลยกูเป็นคนที่หน้ากูไม่ควรอยู่กับสีอะไรอะหน้ากูควรอยู่กับผมสีดำอย่างเดียวมันทำแบบผมขาวผมอะไรอย่างงี้ไม่เข้า
ได้
กูแครี่ไม่ได้กูไม่ไหวกูเป็นแบบพวก fashionista แบบตัวเล็กแต่ถ้าน้องกูเชื่อว่าทำได้
ครับ
ลองเรียกน้องมาคุยไหม
เฮ้ยเข้าก่อนเข้าก่อนแต่ถ้าน้องอ่ะได้เพราะว่าน้องอ่ะใช้
เอา นี่ไง
ใช่
ไอ้นั่นอ๋อ แหมก็มึงไม่รู้เคล็ดลับน้องไง น้องมันใช้ Roland Pixel Hair Color Cream
เดี๋ยวความธรรมชาติเมื่อกี้หายไปไหนหมด
มึงไม่ได้รู้จังหวะตัดต่อ
ให้มึงอารัมภบทอะไรมาก็ได้มึงแค่เข้าลูกค้าตรงนี้ให้คมแค่นั้นเองชื่อให้คม
แหม มึงอะไม่รู้เคล็ดลับน้องไง
ทำไม
<laughs> เป็นไงธรรมชาติไหม น้องมันใช้ Roland Pixel Hair Color Cream เขาให้สีสดชัดตรงชัดอยู่แล้วเว้ยกูรู้เพราะกูทำการบ้านมาไงเว้ยฮ่าฮ่านี่ไง
เขาบอกให้เรียงด้วยเขาบอกให้เรียงด้วย
เฮ้ยว่าแต่น้องมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเชิญครับเชิญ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 
เฮ้ยแจ็คกี
มาแล้วครับมาแล้ว
้
แหมมึงก็ปลอมตามกูเลย <laughs> สีผมสวยจริง
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
สีเป๊ะเลย
ใช่
เหมือนเลยอันนี้มันมีชื่อสีป่ะ
เป็นสีอันนี้ย้อมสีบลอนด์อ่อนพิเศษประกายหม่นเหลือบม่วงนะครับผม
เฮ้ย สีนี้สวยสีนี้สวยอยากทำบ้างอะเคล็ดลับผมสีสวยขนาดนี้ครับคุณใช้อะไรครับ
รู้ไหมครับว่าทำไมสีเขาถึงชัด
อ๋อไม่รู้เลย
รู้ไหมครับเพราะว่าเขามีนวัตกรรมนี้ครับพี่เขาเรียกว่า
ฮะ
Pixel Capture System นะครับ
โอเค
โอ้
ใช่คือมันจะช่วยเนี่ยผลักเม็ดสีผมให้เข้าเส้นผมของเราเนี่ยได้อย่าง 100% เลยใช่ช่วยสีสดชัดแล้วก็
โอ้งดงาม
เงางาม
ใช่เงางาม ตอนย้อมเนี่ยพี่รู้ไหมฮะปกติเวลาเราย้อมผมเนี่ยมันจะมีกลิ่นฉุนใช่ไหม
แสบตาจะมี
โอ้
ใช่มันจะแสบตา
กลิ่นฉุนแล้วก็แสบตา
อันนี้ไม่มี
ไม่มีกลิ่นฉุนเลย
โอ้ย
ใช่ไม่มีกลิ่น
สบายสบาย
ว้าว
ฉุนผมย้อมมา 3-4 รอบเนี่ยไม่มีกลิ่นฉุนสักรอบเลย
แต่ว่าจริงๆทำสีผมมันสนุกนะเว้ยมันเปลี่ยนแบบเปลี่ยนบุคลิกเลยนะ
เปลี่ยน character
เปลี่ยน character เลยใช่
ดุดันเลยโอ้ มึงลองทำสีนี้มึงเนี่ยสมมติไปเดทกับแฟนแฟนแบบอุ๊ยนี่น้องแจ็คกี้ป่ะครับอย่างเงี้ย
เฮ้ยผมว่าพี่ทำได้นะสาวๆน่าจะชอบ
เดี๋ยวไม่ต้องมาชี้พี่ชี้นู่น
ทำได้มัน
อยาก
ทำให้แบบว่าเราสนุกไปกับการย้อมสีผมแล้วก็เป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ไงเพราะว่าครีมเปลี่ยนสีผม Roland Pixel เนี่ย
ครับ
เขาสีสดชัดจริงตัวตนชัดเจนอยู่แล้วครับ
โอ้โห
และแต่ว่าล่าสุดนี้เขาเปิดตัวสีใหม่5สีนะแล้วสีสวยๆนั้นเลย
เป็น5สีใหม่ของแจ็คกี้ด้วย
ใช่ใช่สมัยของผม
อ๋อเหรอ
นี่ครับก็จะมี
นี่
P60 นะครับสีบลอนด์ประกายหม่นเหลือบม่วงนะครับผมผมว่าพี่โอ๊ตอ่ะ
เชื่อชอบสีนู้นว่ะ
แม่อยู่ในมือกูแม่ง
อันนี้เป็นบลอนด์อ่อนพิเศษประกายหม่นเหลือบม่วงครับ
พี่ป๊อปล่ะคะพี่ป๊อปควรทำสีอะไร
ผมว่าพี่โทนนี้น่าจะดีนะฮะบลอนด์ธรรมชาติ
บอลธรรมชาติ
ใช่
เออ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 
ห้าสีใหม่โทนหม่นนี้มันกำลังฮิตมากๆเลยช่วงนี้
สีไหนสีไหนกำลังฮิต
เนี่ยห้าสีนี้เลยฮะคือห้าสีใหม่ของ Roland Pixel ครับผมแล้วเขาก็
ครับ เป็น Roland Pixel 5สีใหม่โทนมน
ใช่ ของแจ็คกี้
เขาบอกตอนนี้กำลังฮิตมากนะ
ใช่กำลัง
และนอกจากนั้นเขายังมีให้เลือกอีกกว่า
40 สีนะครับทุกคน
40 สี
สุดๆ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือ5สีนี้ก็คือเป็นแจ็คกี้แล้วก็เป็น packaging ใหม่
ใช่ครับ แพ็กเกจจิ้งใหม่
เฮ้ยมี
นี่เลย
โอ
packaging ใหม่อีก
้ มานี่ทุกคนจ้ะถ้าอยากจะเป็นแบบนี้เลยหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศหรือว่าคุณจะสั่งออนไลน์ผ่าน Roland Official มีทั้งใน Shopee และก็ Lazada เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าไปคุยกันไหม
ได้เลย ได้เลยจ้ะ ได้เลยจ้ะ
5 4 3 2
เดี๋ยวผมให้เด็กมาเสิร์ฟ snack ก่อน นี่เป็นไง
เสิร์ฟเลยฮะ
ไง runner ออฟฟิศกูเป็นไง เป็นไงดูหน้าตา runner ออฟฟิศกู
เมื่อกี้พี่หยงบอกว่าเดี๋ยวน้องปอเช่ทำเป็นว่าเราหยิบของมาให้แล้วก็เหมือนเราไปอ้วกมาก็ได้หรือว่าเราไปเข้าห้องน้ำมาก็ได้แล้วบอกว่าทำไมไม่เรียกผมเลยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย มึงไปกอดจระเข้ว่ายน้ำน้องมาแสดงเป็นนิยง
แล้วมึงจะบอกว่าน้องไปโดนลงโทษจนแบบเขาเวียนหัวเขาจะอ้วกคือน้องก็สนุกค่ะยกเว้นกูค่ะที่ต้องไปปั่นจิ้งหรีดอะค่ะเมื่อกี้หมุนนะหมุนหมุนไม่ทันยิ่งกว่าบริษัทกูอีกนะ
เห็นพี่ป๊อปบอกว่าทำการบ้านเรื่องน้องมาเยอะมาก
TRINITY นี่กูรู้ถึงแบบในจังหวะที่เข้าไปเซ็นสัญญากับโฟโนล็อก
นี่
กูรู้ถึงทุนจดบริษัทของโฟโนล็อกด้วยซ้ำเพลงแรกที่จะออก demo ทุกอย่าง
เรียกว่ามาตั้งแต่เริ่มต้น
ตั้งแต่เริ่มต้นแต่ว่าเวลาที่เราเห็นจริง ๆ จังๆ แล้วอะคือตอนที่นายบายนายแล้วตอนนั้นที่ออกมาก็คือทุกคนก็คือแบบโดดเด่น
พี่ป๊อปย้อนหน่อยนายบายนายมีใครบ้าง
คนรู้อยู่แล้วตอนนั้นนะพบแจ็คกี้
แจ็คกี้
ปอเช่
ปอเช่
เติร์ด
เติร์ด
เจเลอร์แล้วก็
ไอซ์พาริส
ไอพาริสแล้วก็คุณเจเจ
ไปแล้ว
เจเจคือใคร เจเจกับเจเลอร์คนเดียวกัน
คนเดียวกันครับ
เจมี่เจมส์
เจมี่เจมส์แล้วมีใครอีก
ยังไม่ครบอีกเหรอ
ไข่สองไง
ปิงปอง
ปิงปองปิงปองไอปิงปองอยู่ด้วยเหรอนายไปนาย
จิตสัมผัสจิตสัมผัสจิตสัมผัส
ไม่ใช่
น้องริว
ใครอีก
กัปตันกัปตัน
กัปตันน้องกัปตันอีกคนนึงแต่ว่าที่สุดแล้วพอเป็น TRINITY มันก็เป็นการควบรวมที่แบบเขี้ยวกำอะสามคนที่เด่นชัดทั้งด้านการร้องแล้วก็การเต้นที่ดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่ก็สุดยอดเหมือนกัน
ตอนเลือดข้นได้ดูว่า
โอ้
นี่เป็นคนตั้งกล้องอะพูดได้เปล่าวะ
โอ้ไอ้เหี้ย
พูดได้มานาน
เขาจบมาหลายปีแล้วไอ้เหี้ยพูดไปเถอะซึ่งแต่ว่าอันนั้นเป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของนายบายนายถูกไหม
ใช่ครับคือนายบายนายจะมีทำเป็นละครครับแล้วก็เป็นเพลงครับผมแล้วก็เป็นแบบทัวร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งจริงๆดีนะพี่ว่าแบบแม่งเป็นการเดินควบคู่ที่แบบสร้าง base แฟนของเราได้แบบชัดมากเลยอะ
แล้วก็พอโปรเจกต์มันจบลงก็ทีนี้ก็แต่ละคนก็แยกย้ายไปทำงานของแต่ละคนแล้วก็มาลากมาถึง TRINITY แล้วตอนนี้ TRINITY 3 คน
ครับก็ TRINITY จะเป็นเหมือน มุ่งทางแนวเพลง ลึกกว่า Nine by Nine ครับในเวลาจะมีแค่5เพลงประมาณนี้ครับ
มินิบัม
ที่ใช่มินิบัมทีตี้ก็คือแบบปล่อยบัมไปเลย มีเน้นทางเพลงอีเวนต์อะไรอย่างนี้ไปเลยครับผม
แต่พี่โอ๊ตเจอน้องหลายครั้งแล้ว
เจอหลายครั้งแล้ว
คุณไปเจอมาจากไหนบ้าง
ผมเจอครั้งแรกคือ Nine by Nine เลย
FM FM เราเจอที่
อ๋อใช่พี่ไม่พี่โอเป็นพิธีกร
ผมไปเป็น พิธีกรอยู่เทปหนึ่ง
เอาเหรอ
ใส่ชุดนอน
Into the Light ใช่ครับ
เอาความรู้สึกแรกที่คุณเห็นน้องๆ9คนหน่อย
หล่อคือเราเห็นวงในไทยมาก็เยอะถูกป่ะแต่เราไม่เคยเห็นโปรเจกต์ที่มันโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนั้นที่มันเอาระดับแบบเด็กที่มันเป็นดาวรุ่งตอนนั้นอะมารวมกันอะไอ้ที่เดินเข้าไปแล้วโหเฮียวงนี่แม่งดังแน่เพราะมันมีรูปเขาเรียกอะไรมันมีองค์ประกอบที่มันครบอะแต่ละคนก็มีประสบการณ์มาแล้วแล้วก็เรื่องร้องเพลงเรื่องเต้นไหนจะเรื่อง production ที่เขาทำมาครอบอีกอะโหผมว่าโปรเจกต์นั้นมันใหญ่และหลังจากนั้นอะก็ได้ดีทุกคนทุกคนแม่งก็แบบไปเติบโตในช่องทางตัวเองอะไรเงี้ยก็จนมาเจอเรื่อยๆก็มาเจอมีเจอ T-Pop
ใช่ครับพี่ป๊อปเต้
เจอ Driver เจอโอ้งานต่างๆเจอบ่อย TRINITY เขาเจ้าพ่ออีเวนต์อยู่แล้วก็ถ้ามึงเดินไปห้างงานไหนคนเยอะๆแล้วไอ้เหี้ยก็มึงก็ต้องคิดไว้ก่อนเลยว่าตรีตรีแน่นอนล่ะ มาพูดถึงเรื่อง part วงหน่อยเราต้องเริ่มนินทาคนที่ไม่อยู่ก่อน
อืม
อ๋อนิสัยมึงดีนะเอาจริงๆนะมึงเป็นคนนิสัยดีแหละ
ป๊อปกูอยู่มึงก็นินทากูค่ะอีสัตว์
เวลาพูดเรื่องแย่ๆต่อหน้าเขาไม่เรียกนินทาค่ะเขาเรียกใจ
อ่า ใจ
ใจมึงเหี้ยมมากนะ
แต่นี้เราอยากพูดถึงน้องเติร์ด
ครับ
พูดถึงเขา
ครับครับ
เอา
เขาบอกว่าเติร์ดแพรวพราวสุดในวงเหรอ
ใช่ใช่
เรื่องอะไร
แต่เป็นคน
จีบสาวอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ก็เขาแพรวพราวไง
ใช
เป็นคนแผ่วๆ
ต้องรอเติร์ดมาเพื่อนผมเป็นคนน่ารักครับผม
ใช่เป็นคนน่ารัก
แล้วมีเหตุการณ์สักเหตุการณ์หนึ่งถ้าพูดถึงเติร์ดเนี่ยเหตุการณ์นี้มันลอยมาเลยมีไหม
ก็ไอ้นั่นไง
อะไร
อันนั้นไงพี่
ไออ๋อเหตุการณ์ที่เติร์ดนี่ไง กูจะไปรู้กันด้วยเหรอ
วงมึงอะพวกกูจะรู้ไหมล่ะ
อยู่ดีก็ให้กูเล่า
มีแต่เรื่องพูดไม่ได้เดี๋ยว
อ๋อ
เหรอพูดไม่ได้สักเรื่องเลยเหรอ
เอามีเรื่องนี้แล้วกันเรื่องที่พวกผมไปต่างประเทศกันเรื่องที่ผมไม่ตื่นอ่ะ นั่นแหละ
อ๋อโอเคเรื่องนี้ก็ได้เรื่องนี้ได้อยู่ครับเรื่องนี้ได้อยู่
ไหนเรื่องเลย
คือ เราไป งานที่มาเลมาครับผม
อ่า
แล้วเหมือนเราจะต้องบินกลับไทยวันต่อมาแล้วก็เขานัดเวลานี้กันแล้ว
อ่าฮะ
สรุปแล้วผมก็เตรียมตัวออกมาแล้วประมาณ 11:30 นใช่ไหมพี่
อ่า
ผมก็คุยกับพี่ manager อะไรอย่างเงี้ยว่าจะออกไปแล้วนะครับแบบพี่ก็บอกว่าอย่าเพิ่งออกมาอยู่ในห้องไปก่อนเติร์กกับแจ็คไม่ตื่น
ยังไม่ตื่น
นี่คือสิ่งแรกส่วนมุมผมก็จบแค่นั้น
อ่า
เดี๋ยวให้แจ็คกี้เล่าต่อ
หลังจากนั้นผู้จัดการบอกแล้วว่าไอ้เติร์ดกับแจ็คกี้ยังไม่ตื่น
ใช่
ใครตื่นก่อน
น่าจะตื่นใกล้ๆกัน
กี่โมง
ประมาณ10 โมงมั้งฮะ
นั่นคือเวลานัดแล้ว
ไม่มัน late 1 ชั่วโมง
ไอ้เวลาตื่นนะคือเวลาตื่นคือ late แล้ว1 ชั่วโมง
ใช่
ยังไม่ได้อาบน้ำด้วย
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ไม่ต้องมึงต้องเล่า detail ไว้ดิ
มันจะเล่ายังไงวะ แป๊บนึงนะผมก็ไม่รู้เลยจะเล่ายังไง
ใครล็อกกลอนประตูนะ
ผมมาล็อกประตูไว้แล้วพี่เขาก็มาเคาะประตูพี่ manager นะเคาะประตูแล้วก็เรียกแจ็คกี้ครับแจ็คกี้ตื่นได้แล้วครับ
สายแล้ว
เรียกไว้อย่างเงี้ยมาประมาณแบบครึ่งชั่วโมง ผมถึงตื่นอ่ะ
แจ็คกี้ตื่นก่อน
น่าจะใช่นะผมตื่น
แล้วก็ปลุกเติร์ด
ใช่
อาบน้ำ
ส่วนพี่เติร์ดเนี่ยไม่ล็อกประตูนะเข้าไปโน่นโพดชงชางเลย
คือไม่ได้ล็อกประตูไม่ล็อกประตูห้องน้ำ
คือพี่ manager เนี่ยต้องไปขอคีย์การ์ดข้างล่างเพื่อมาตื้อเข้าไป
อ่าฮะแล้วพอเข้ามาแล้วแก้ผ้าอยู่
ไม่แก้ผ้าด้วย
ไม่ตื่น
ตื่นแล้ว
แต่
เอาไว้ว่าไปถามพี่เติร์ดเอาแล้วกันนะเอาไว้ว่าไปถามพี่เติร์ดเอาแล้วกันนะ
อะไรวะเนี่ย
แจ็คกับปอเช่10 นาทีเมื่อกี้พี่ได้อะไรบ้าง เหมือนกูฟังเรื่องผีแล้วจบเป็นผีแคสเปอร์ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
แต่ว่าเราเดาได้นะเราเจอแล้วเราเปิดประตูไปเจอเติร์ดอยู่คนเดียวสิ่งที่ทำให้คนตกใจมากที่สุดในการเปิดไปแล้วเจอเติร์ดอยู่คนเดียวคือ
เติร์ดแก้ผ้า
เติร์ดลำอยู่ นี่คือในฝั่งกู กูจะเล่าไปแบบนี้ มึงมีไหมฝั่งของมึงถ้ามึงเปิดไปแล้วเจอเติร์ดอยู่คนเดียวมึงเยอะ
พี่คิดว่าไงพี่คิดว่าไง
กูเรื่องกูเล่าไม่ค่อยได้
เนี่ยมึงเข้าใจน้องยัง
ใช่กูเคยเปิดเข้าไปแล้วเจอคนลำเหมือนกัน
ใช่
กูรอใคร
แต่ว่ามันเป็นคนอื่นลำไทยแดน
บ้านเก่ามึงปะเนี่ย
ใช่บ้าน
ลาดพร้าว71
มึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะไอสัตว์กูเพิ่งไป The Ghost Radio มา
ผมเพิ่งฟังไป
กูไปหาพี่แจ็คใหญ่มาแล้วกูไปบอกพี่แจ็คใหญ่แล้วกูบอกทุกคนเรียบร้อยแล้วว่าชาวเน็ตบ้านกูขายอยู่ตอนนี้ บ้านกู ไม่มีผี
ใช่แต่เป็นนางรำนะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยไปพูดจนคนมันคิดว่าบ้านกูมีผีแล้วคนแม่งไม่กล้ามาซื้อบ้านกู
แต่พี่ป๊อปมีออฟฟิศนะพี่โอ๊ต
โอ้
โห ออฟฟิศใหม่พี่ป๊อปนะกูบอกเลยนะเปิงมาง
ยังไง
ดึกดึกคือตุ้ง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 แล้วเป็นขอมเลย
แล้วกูเล่าให้ฟังวันที่เข้าออฟฟิศปิมฝันเว้ยว่าแบบอยู่ในออฟฟิศแล้วเสียงข้างนอกตรงบันได มีเสียงกุ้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 งไปแล้วปิมอ่ะเปิดประตูออกไปดูเป็นคนใส่ชุดยามหัวเกรียนตกบันไดแล้วนอนตายอยู่อย่างนี้
เนี่ยเรื่องอย่างเงี้ยเล่าดิเขาจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วผีอยู่ออฟฟิศมึงไม่ใช่บ้านกู
อันนี้เรื่องจริงป่ะ
อันนี้เรื่องจริงคือเลขาพี่เป็นคนฝัน
คืออย่างงี้อีพี่ป๊อปอ่ะมันเพิ่งจะมีออฟฟิศแต่ออฟฟิศที่มันจะสร้างยังไม่เสร็จมันก็เลยไม่เช่าและล่าสุดมันถ่ายรูปลงเป็นบ้านไม้เก่าๆเลย
เคยดูนี่ไหมบ้านเช่าบูชายัน
อ๋อครับ อย่างนั้นเลย
ทรงเดียวกัน
หนักกว่าหนักกว่า แล้วกูก็โทรไปหาเลยเฮ้ยพี่ป๊อปเช่าออฟฟิศใหม่เหรอเออกูเห็นแล้วเออใช่ใช่เออพี่ป๊อปกูดูในรูปแล้วกูบอกเลยนะมีแน่
เคยเจอไหมเคยเจอผีวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยไหม
เคยครับตอน
เฮ้ย คุณลูก
ยังไม่ยัง
อ๋อยังเหรอ
จริงเหรอปอร์เช่เคยเจอผีเหรอ
ถ้าแบบเจอแบบไม่หลับทับเส้นนะครับผมเคยเจอตอนเด็ก
เดี๋ยวก่อนไม่หลับทับเส้นคือผีอำ
ใช่ใช่ถ้าเกิดไม่ผีอำอ่ะเคยเจอตอนเด็กมันจะเป็น บ้านสองชั้นครับแล้วก็ตอนเด็กๆผมชอบเล่นซ่อนแอบกับน้องแล้วก็เหมือนก็มีตาหนึ่งผมก็ให้น้องไปแอบแล้วผมก็จะไปแบบหาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมก็เลยวิ่งวิ่งรอบบ้านแล้วผมก็แบบหาไม่เจอผมเลยวิ่งขึ้นไปชั้นสอง แล้วพอมองเข้าไปบนบันไดก็เห็นแบบเหมือนแบบเงาน้องวิ่งเข้าไปผมก็เลยแบบวิ่งวิ่งตามแล้วผมก็ไปเจอน้อง เงาอีกทีหนึ่งวิ่งเข้าไปในห้องน้ำผมก็เลยวิ่งเข้าไปอีกปุ๊บมองในห้องน้ำอ่ะก็เป็นห้องน้ำที่มืดๆไม่เปิดไฟใช่ไหมครับผมแล้วก็เป็นแสงตอนบ่ายๆก็แบบมีไฟนิดๆหน่อยๆจากดวงอาทิตย์
สลัวสลัว
แล้วก็มีคนยื่นหน้าออกมาตรงใกล้ๆชักโครก แล้วก็ยื่นหน้ากลับไป ผมก็แบบอ้าวแน่นอนโดนแน่วิ่งไปโป้ง สรุปรูนั้นเป็นรูว่างๆไม่มีอะไรครับ
หูย กระสือมากินขี้ปะเนี่ย
ไม่ใช่
ตอนนี้ข่าวกระสือกำลังมาแรง
พี่เคยเห็นรูปที่ฝรั่งที่เคยอยู่ไทยพูดว่าถ้าผมเป็นกระสืออะผมบินทั่วโลกมาแล้วทำไมต้องเป็นกระสือแล้วถือมากินขี้ด้วยวะ
ใช่
ไม่เป็นกูรับงานโดรนเลยนะ
งานโดรน
เป็นกูไอ้เหี้ย
เห็นด้วยตาเนื้อเหรอ
ซูมไหมซูมไหมซูมไหมอันนี้อาโฉบเดี๋ยว orbit นะเดี๋ยว orbit ให้ฟาดเงี้ย
เออจริงว่ะถ้าอีกมุมหนึ่งนะถ้ากูเป็นกระหังนะกูก็รับงานโดรนได้เลยอ่ะ ตีพับพับพับขึ้นไปแล้วก็วอบอกอ่ะปาดซ้ายหน่อยครับปาดซ้ายหน่อยทิวครับทิวเนี่ยต้องมีแต่ว่าอย่างหนึ่งเลยคือก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จอะเขาบอกว่าเขาซ้อมหนักมากนะ
ซ้อมเต้น
ซ้อมเต้นแบบเอา
เหล็ก
ที่ถ่วงน้ำหนัก
ถุงทราย
ถุงทรายใช่ป่ะไอ้เหี้ยมึงเข้าห้องการเวลาปะเนี่ย
เชี่ยโงกุลเหรอ
มึงดูดราก้อนบอลเยอะปะเนี่ย
ดราก้อนบอล
ทำไมต้องถ่วงด้วยอะ
ไม่คือเวลาเราไปโชว์จริงๆอะครับบางที่อะเราอยู่ในห้องซ้อมเราจะไม่รู้แต่ว่าที่จริงอะคือบางทีเรามีงานแล้วเราแบบมีงานติดกันแล้วเรานอนน้อยกล้ามเนื้อเราจะหนักโดยอัตโนมัติครับ
อ่า อ่า
สองคือเสื้อผ้าที่เราใส่มีผลเราซ้อมเราใส่เสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยเราแบบไม่รู้สึกอะไรแต่พอเป็นเสื้อจริง
เฮ้ยอันนี้จริงอันนี้จริงอันนี้จริง โคตรหนัก
แบบหนัก2-3 โลอย่างเงี้ยแล้วพอเต้นจริงแล้วมันลายมันก็ต้องแบบพอไปดูวิดีโอแล้วมันไม่ดีวะก็เลยแบบอ๋อ
รองเท้าอีกใช่ไหมรองเท้ามัน
ใช่ใช่ใส่
บางคู่มันหนักนะ
ใช่หนักมากครับก็เลยแบบใส่ให้มัน
ก็เลยใส่ถ่วง ตัวไหนบ้าง
เนี่ยมีเสื้อ
แต่ก่อนมีข้อมือ
มีข้อมือ
กับเท้าแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่เสื้อน้ำหนักแล้วครับ
ข้อเท้า
นี่พี่ซ้อมคอนเสิร์ตล่าสุดพี่ก็ถ่วงนะ
ถ่วงน้ำหนักครับ
ถ่วงน้ำหนักเหรอ
ถ่วงเพื่อนๆเนี่ยถ่วงเพื่อนๆเนี่ย
ให้สอนพี่โอ๊ตพี่ป๊อปเต้นนะโดยที่แบบว่ามีถ่วงน้ำหนักอ่ะ
กูแบกน้ำหนัก100มาตั้งแต่เด็กแล้วนะวันนี้กูมาถ่วงเหี้ยอะไรอีก
อ่ะไปเคาะบูอะไรอีกโยกมา
โอเค เรื่องแฟนคลับเขาแบบว่าแฟนคลับชอบแต่งตัวแฟนซีมาหา
เอาเหรอเฮ้ยน่ารักว่ะ
เอออยากถามว่าพี่มีไหมครับแบบแฟนคลับแต่งตัวแบบเป็นธีมหรือว่าอะไรแปลกๆให้เราจำได้
ถ้าแต่งตัวแฟนซีมาหาส่วนใหญ่ไม่ใช่แฟนคลับ
เป็นอะไรครับ
ครับ
เป็นแฟนคลับเหรอวายเป็นแฟนคลับ
แจ็คกี้อย่าไปถามเป็นอะไรมั่วซั่วดิ
ของพี่มีไหมครับ
อ๋อพี่ไม่มีแฟนคลับ จริงๆไอ้สัตว์มึงไม่มี
พี่ป๊อป มึงมีแต่มึงไม่ยอมรับตัวเอง
ไม่มี
จริงๆเอาจริงๆว่าเดี๋ยวนี้พี่ป๊อปมันน่ารักขึ้นเยอะนะเมื่อก่อนมันร้องเพลงเสร็จนะมันขึ้นรถตู้กลับเลยเดี๋ยวนี้มันมีแบบก่อนงานถ่ายรูปหลังงานมีถ่ายรูปมีอะไรอย่างงี้เริ่มแบบเริ่มมีแฟนๆเขาตามไปดูแบบ
ผมเนี่ยแฟนคลับพี่
The Voice อะไรอย่างเงี้ยเขาดูพี่อยู่
มึงเคยรู้เรื่องนี้ไหมว่ากูเคยมีแบบคนที่มาตามงานอ่ะเป็นผู้ชายแล้วก็ตามไปด้วยกันกับกูอันนั้นคงเป็นแฟนคลับแหละมั้ง
อืม
แล้วกูเห็นเขาฝนตกแล้วกูเห็นเขากลับบ้านไม่ได้
อ่า
แล้วกูก็เลยรับขึ้นมารถมาด้วยพอรับขึ้นรถมาด้วยเสร็จมันก็พูดถึงแบบพี่ทำอันนี้ไม่ดีเลยพี่ทำอันนู้นไม่ดีเลยพี่ทำอันนี้กูเรียกลงมากูต่อยแม่งข้างทางแล้วกูทิ้งไว้แล้วกูไปขับรถต่อกลับ
อืม
จริง
จริงป่ะครับเนี่ย
จริง
นานยังเนี่ย
เป็น10 ปีแล้ว กูก็แบบเอ้ากูก็รับขึ้นมาแล้วไงกูก็แบบกูเป็นห่วงมึงแต่พอขึ้นมาเหมือนมันล้ำเส้นแล้วก็พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆกูมาไอสัตว์ต่อยกัน ไอ้เหี้ย มัน
ต่างคนต่างต่อยกันไม่ได้มาต่อยเขาฝั่งเดียวคือสาวกันยับเลย
ใช่ ใต้ต้นโพกูจำได้เป็นใต้ต้นโพใต้ต้นโพใหญ่
<laughs> สาวกันเขามีแต่แฟนคลับสาวๆไอ้เหี้ยนี่สาวแฟนคลับไอ้เหี้ย
นี่ถ้ามึงให้กูเล่าเรื่องแฟนคลับของกูจะเป็นเรื่องแบบนี้แต่ถ้าอยากได้เรื่องแฟนตีถามเขา
เออ เออ โอเค
อุ้ยผมอยากรู้ว่าเขาเป็นไงบ้างเลยตอนเนี้ย
ไม่เห็นเลยตั้งแต่นั้น แล้วเป็นไงแล้วเขาแต่งตัวเป็นยังไงมาบ้างของคุณ
ไอ้เหี้ย มีอะไรอันไหนแฟนซีที่จำได้บ้าง
มีแต่งตัวเป็นดินสอเป็นเจ้าสาว
อืมเป็นเจ้าสาว
ตอน ตกใจว่าตอนแรกแฟนคลับเป็นดินสอ
ใส่ชุดไทย มีใส่ชุดไทยด้วยไม่รู้มาจากบ้านพี่โอ๊ตหรือเปล่า
เออ
เชี่ย
ผมเคย
ชุดไทยใส่ชุดไทยมาแก้บนอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่
แต่
อ๋อ
แก้บนที่กดบัตรได้อ๋อ
ขอให้กดบัตรได้อะไรอย่างงี้
จำได้ไหมครั้งไหนที่ประทับใจสุดที่แฟนคลับมาหาแล้วแบบรู้สึกแบบโอ้โหเยตื้นตัน
ไม่ผมว่าทุกรอบที่เจอนะครับเพราะเหมือน งานของผมมันเน้นแบบเล่นให้เขาดูว่าเขาส่งพลังกลับมาอะไรเงี้ยแล้วพอมันมีเวลาแบบได้พูดคุยนี้หน่อยครับแล้วรู้สึกว่าเพลงของเราก็ช่วยเขามีความสุขได้ในวันที่เขาแย่ๆอะไรเงี้ยครับผม เลยรู้สึกดีครับ
แฟนคลับยกตำแหน่งนักสร้างตำนานให้กับแจ็คกี้
เขาจะมีภาษาเฉพาะตัวเยอะ
อย่างเช่น
อ๋อเหรอ
มัน improvise เฉยๆครับแล้วคนก็ไปใช้ตาม
ใช่ผมพูดไปเรื่อยครับ
มันจะพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอ
บางทีมันก็คิดไม่ออกแล้วมันก็พูดแล้วคนก็ใช้ตาม
มีอะไรบ้างที่คนเอาไปใช้ตามบ่อยๆ
ก็มีเนี่ยกุ๊กกุ๊ก
มีกุ๊กกุ๊กนี่คือแปลว่า
แปลว่ารักนะ
อ๋อกุ๊กกุ๊กแปลว่ารักนะ
รักนะ
ใช
เธอฉันกุ๊กกุ๊ก
่
แต่พี่โอ๊ตก็มีโค้ดลับเหมือนกันนะคะ
ของพี่จะเป็นแบบ เมื่อย
อ๋อเมื่อย
ถ้าเมื่อยเนี่ยพี่กับเพื่อนก็จะรู้ละ
โอเค
ว่าโอเคเออโอเคหรือไม่ก็แบบว่าเอ้ยเย็นตาโฟไหมเนี่ยถ้าเย็นตาโฟก็จะรู้แล้วว่าอ๋อโอเค เป็นโค้ดลับ
โอ้แต่นี้นานแล้วนะอันนี้ต้องพูดช่วยโอ๊ตว่านานแล้วโอ้ยเป็นปีแล้ว
อืม
แต่ปีไม่รู้ได้ป่ะนะเพราะว่าเหมือนจะครบปีไปแล้วด้วย อ๋อขอให้รวย
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ มีอะไรมีมีมอะไรอีกปะ
เออมี
มีนอกจากกุ๊กกุ๊ก
ก็มีซึบซะ
อะไรนะ ซึมซา
อืมซึบซะ
ซึมซาคือ
ใช่แบบว่าแบบทำดีย่อมได้ดี
ฮะ
ฮะ
เป็นไงครับ
ใช่แต่มันยังไม่จบประโยคมันต้องซึมชุด้วย
อ๋อซึมซะซึมชูแปลว่า
ทำดีย่อมได้ทำชั่วย่อมได้ชั่ว
อ๋อซึมซะคือทำดีย่อมได้ดีซึมซัว
ใช่
ทำชั่วย่อมได้ชั่ว
ใช่ซึมซะซึมชุมันจะคล้ายๆภาษาฝรั่งเศส
อ๋อ
อ๋อ ภาษาฝรั่งเศสซึมซะซึมชัว
ซึ่งภาษาฝรั่งเศสจริงๆเขาพูดคำว่า
เบอร์กมุเกกรสเต
ฝรั่งเศสใช่ไหม
ใช่
โอ๊ตมึงต้องช่วยน้องมันแล้ว มึงต้องดึงน้องมันกลับมาแล้ว
เอางี้ไม่ต้องช่วย
มึงต้องดูว่าไม่ใช่ฝรั่งเศสจริงๆมันต้องอย่างนี้ฝรั่งเศสจริงๆอ่ะ
ฝรั่งเศสเป็นไง
มองนาคูหาพ่อมึงเลยมองนาคูหาพ่อมึงเลย
อ๋อ
อันนี้เอาไว้ใช้ตอนที่เราอารมณ์เสีย
ไม่ใช่เอาไว้ใช้ตอนที่พวกมึงถามกูเยอะๆเนี่ยไอ้สัส แล้วเวลาทำงานเงี้ยเคยมีปัญหาเคยทะเลาะกันบ้างไหม
ไม่เคยเลยครับไม่เคยสักครั้งเลย
คือว่าผมคุยกันบ่อยตอนนายไปนายครับพวกแบบเวลาเคลียร์ใจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแล้วมันก็พัฒนามาจากตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ก็รู้สึกว่าถ้ามีอะไรก็จะพูดเลย
ใช่ครับ
จะเคลียร์เลยตรงนั้น
ใช่ใช่
แต่ไม่เคยทะเลาะกันเลย
เพราะผมไม่ได้แบบไม่ได้เก็บมาแบบว่าไอ้แจ็คเป็นอย่างเงี้ยจะปาบเนี่ย
ก็คือหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าทะเลาะกันในเรื่องการทำงานทะเลาะตรงนั้นแล้วจบเลย
ไม่ใช่ผมไม่ได้ไม่ใช่ผมไม่ได้พาดพิง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มันมาจากด้านหลังกูไม่ได้คิดอะไรหรอกไอ้ด้านหลัง
คือพวกผมไม่เคยแบบไม่ได้แบบเก็บไปผิดใจแล้วก็ไปแบบเอาไปด่าหรือว่าเอาไปอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนว่าทะเลาะกัน
ก็พูดเลยใช่ใช่
แล้วถ้าเคลียร์ตรงนั้นจบแล้วคือจบ
ถ้าผมรู้สึกว่าเราโตกันแล้วเราแบบทำงานกันแล้วอะเราจะมาทำแบบให้ผิดใจลับหลังกันทำไม
จริงๆกูกับไอ้โอ๊ตก็ไม่เคยทะเลาะกันเวลามีปัญหาอะไรก็คุยกันก่อนก่อนจะไปถึงจุดทะเลาะแต่ถ้าจะให้คล้ายจริงๆอ่ะเราลองพูดเรื่องผู้หญิงของเขาได้นะมันจะเหมือนกับที่พี่พูดเรื่องไอโอ๊ตอย่างเงี้ย
กำลังจะเข้าเลยว่างานให้พี่ป๊อปอะแชร์ว่าวิธีการที่เราไปออกรายการโดยที่ไม่มีอีกคนนึงให้ไม่เดือดร้อนคนนั้นนะทำยังไง
วิธีการที่กูไปออกรายการโดยที่ไม่ให้
เดี๋ยว มึงถามใครนะ มึงไม่เคยดูรายการเลยที่มันออกไปพูดถึงกูแล้วเป็นข่าวในทุกๆรายการมึงไม่เคยดูเลย
ไม่เพราะว่าเติร์ดไม่มาเขา protect ไงดิให้พี่ป๊อปสอน
ให้กูสอน
ใช่ว่าพูดยังไงให้เป็นคอนเทนต์
มึงต้องให้กูสอนค่ะ
คือกูต้องบอกอย่างนี้ปัญหาไม่ใช่กูปัญหาคือครีเอทีฟของรายการเหล่านั้นมึงต้องไปบอกอีฝนด้วยกูไปออกรายการมันถามถึงแต่เรื่องของมึงกูถามนี่รายการมึงเชิญป๊อปปองกูลหรือเชิญโอ๊ตปราโมทย์
แปลกเนอะเวลากูไปรายการไม่มีใครถามถึงเรื่องมึงเลยทั้งที่กูมีเรื่องมึงพูดเยอะเต็มไปหมด
มึงมีบุญคุณกับกูไงกูต้องตอบแทนกูต้องตอบแทน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเติร์ดมีบุญคุณกับน้องๆเนี่ยน้องตอบแทนเขาได้เลย
ถือว่าเป็นการชดใช้
ผมอยากเล่นมุกหน้านิ่งเหมือนพี่ป๊อปได้มากเลย
นี่พี่ไม่ได้มุกพี่คิดจริงๆ เฮ้ยแต่เขาเจ๋งนะคือด้วยความที่เป็น Trinity ของเขาอะไอ้เหี้ยเอาจริงวันนี้เราไม่ได้ความลับของเติร์ดอะไรกลับมาเลยนะ
ใช่
รู้แค่ว่าเปิดประตูไปแล้วเจอเติร์ดทำอะไรสักอย่างแล้วเนี่ยคาอยู่ในใจกูตลอดเวลาเลยว่า
ไม่มีครับ
ไปจินตนาการเอาเอง
ถามเขาหน่อยว่าแบบว่าตั้งแต่รู้จักกันมา
นับตั้งแต่นายบายนายเลยถูกไหมมาถึงวันนี้แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
แต่ถ้าเกิดนับจากนั้นไปผมว่าทุกคนเปลี่ยนเรื่องการทำงานเยอะมากเลยครับเหมือนเราโตขึ้น ผมว่ามันคือเราต้องรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรแบบหมายถึงว่าตัวเองเป็นคนยังไงครับเพราะบางผมว่ารู้สึกว่ามันอาจจะมีบางคนที่ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเป็นตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันคือความสุขของเราแต่ว่าที่จริงมันคือความสุขของคนอื่นจนไม่เจอตัวเองอย่างเงี้ยผมว่านั่นมีปัญหา
เหมือนหลอกตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำนี่แหละมีความสุข
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่จริงไม่ใช่
ใช่ใช่แต่อาจจะพูดยากเพราะว่าหลายๆคนทำงานในด้านนี้มัน
อ๋อ
มองคนละมุมกันนะครับแต่ว่าผมก็จะเน้นความสุขของตัวเองเป็นหลักเพราะว่าเราทำผลงานอะไรอย่างนี้ด้วยไม่งั้นมันแบบเขียนเพลงไม่ออกเขียนเนื้อไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ต้อง balance นะ
ใช่ต้อง balance
ทั้งความสุขตัวเองความสุขแฟนเพลงหรือความสุขของคนทำงานร่วมกัน
ใช่ใช่แต่ก็ยังรู้สึกดีที่เราทำผลงานไปก็แต่ก็มีแบบมีแฟนคลับพวกเรา Twilight คอยแบบ support อย่างดีแล้วรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่ทำให้พวกเราจนถึงทุกวันนี้ได้เติบโตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วแจ็คกี้อ่ะในการเดินทางมาด้วยกัน
ก็เอาจริงๆมันเติบโตหลายด้านแบบทางด้านจิตใจ ที่แบบว่าต้องรับแรงกดดันหรือว่าแบบสิ่งที่แบบอุบิเหตุหรือว่าสิ่งที่ต่างๆที่เข้ามาเป็นอุปสรรคอะไรเงี้ยก็ต้องรับมันให้ได้อะไรเงี้ยก็มีเรื่องของแบบว่าเราจะผ่าน เรียกว่าอะไร
อุปสรรคต่างๆเงี้ยหรอ
ใช่อุปสรรคต่างๆไปด้วยกันให้ได้อะไรเงี้ย
มันต้องกุ๊กกุ๊กกันนะ
ใช่มันต้องกุ๊กกุ๊กผมว่า
ต้องซึบะสะสมเซ่
Nice
และต่อไปหลังจากนี้เส้นทางของ Trinity
ปวดหัวตาเลยตอนนี้ปวดหัวตาเลย
พี่อยากรู้ว่าวางแผนอะไรกันบ้างไหมในอนาคต
ก็ TRINITY น่าจะยังเป็น TRINITY ครับแต่ว่าต้องรอติดตามอนาคต
ใช่ใช่เพราะเริ่มมีทัวร์ต่างประเทศอะไรอย่างนี้แล้วก็อยากให้มีไปแบบเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่ต้องชื่นชมนะว่าทุกครั้งที่เขา on stage อ่ะงานมันดีมากนะไม่ว่าจะเป็นแบบงาน cover หรือว่างาน
ใช่
จะไปออก T-Pop หรือไปทำอะไรเงี้ยเราว่าเขาเต็มที่กับทุกงานอ่ะ
เราต้องให้เครดิตทีมของพวกเราด้วยครับ เขาก็คิดมาดีเพื่อให้พวกเราอะไรเงี้ยครับเราก็เต็มที่กับงานของเรา
ก็ถือว่าเป็นกำไรของแฟนเพลงที่แบบ
ใช่
เห็นทุกครั้งแล้วมันก็รู้สึกภูมิใจทุกครั้งนะ อ่ะโอปาโมดพูดถึงความภาคภูมิใจ
ยอดเยี่ยมครับ สิ่งก็คือถ้ารู้สึกว่าคือ
ในตัวกูหน่อย
Trinity มันมีความสมบูรณ์แบบอยู่แล้วสิ่งอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็อย่าไปเปลี่ยนมัน
ครับ
แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนสีผม
อ่า
อยากเปลี่ยนอะไรแบบนี้
ยังไงครับยังไง
ลองใช้ครับครีมเปลี่ยนสีผม Lowland Pixel ครับสีสดชัดจริงตัวตนชัดเจนครับ
ตัวตนชัดเจนนะครับผม
โอ้โห
สนุกและเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ครับตอนนี้มี5สีใหม่
ใช่ตอนนี้มี5สีใหม่นะครับผม
ครับ
สีใหม่ของแจ็คกี้ด้วยนะครับผมเป็นแพคเกจจิ้งใหม่นะครับสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับที่
ที่
ที่
ว้าว
โอ้โห
โอ้ my god โอ้
เฮ้ยโอ้โหสคริปต์กำลัง run เลยโหที่ไหนที่ไหน
ว้าว หาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือแน่นอนครับ สั่งออนไลน์ผ่าน Lowland Official มีทั้งใน Shopee แล้วก็ Lazada นะจ๊ะ โอ้วันนี้ดีใจมาก ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับน้องๆ
กูชอบมากเลยอ่ะจังหวะที่สคริปต์มัน run เหมือนกันแล้วตายพี่บอมอย่างเงี้ย แม่งเหมือนแม่งโหลดข้อมูลอ่ะเฮียแม่งโหลดข้อมูลอ่ะ
เหมือนมึงดึงข้อมูลจาก Windows 95 มันขึ้น
อ่ะขอบคุณสถานที่ครับ Space Inspirium ครับผมอยู่ที่ชลบุรีนะครับฝากด้วยที่นี่เขาทำให้อวกาศเป็นเรื่องง่ายใครๆก็เข้าถึงได้นะครับใครที่ชอบเรื่องอวกาศหรือว่าน้องๆหนูๆที่อยากศึกษาเรื่องอวกาศก็สามารถมาได้เขาบอกว่าปีหน้าฝากกันนะกิจกรรมเขาจะแน่นสุดๆครับอ่ะให้ฝากผลงานหน่อยวงตอนนี้
ชลบุรี สวยงาม
Trinity จะมีงานอะไรบ้าง
Trinity
ครับก็ Trinity ปล่อยอัลบั้มเต็มไปแล้วนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับ First Full อัลบั้มของเรานะครับผมก็รอติดตามผลงานในอนาคตด้วยนะครับ
ใช่
ไปติดตามได้ที่ไหนครับไปติดตามที่ไหน
เย่
Trinity Official ครับ
ใช่ครับ YouTube Trinity ครับ
Trinity Official
ใน IG แล้วก็ YouTube ได้เลย
ล่าสุดผมก็เล่น MV ให้น้องๆ Pixie นะครับฝากเพลงของเขาด้วยนะค้รับผม
โอ
ขอบคุณครับ
เย้
ขอบคุณนะครับ
Yes sir.
นี่เขาปิดให้ด้วยเขาปิดให้ด้วย